อัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่น Minecraft ได้ไหมครับ เอาชีวิตรอดนะฮะ ก็ใน EP 15 หรือไม่ก็ EP ที่ 14.6 เอ้ย จุด 7 ดิใช่ นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ ผมอยากจะบอกว่า คือตอนนี้ผมยังเล่นเวอร์ชัน 1.14.60 อยู่นะครับเนี่ยตอนที่หาคลิปนี้อยู่นะครับ ซึ่งก็ ผมอาจจะ เป็นคลิปที่มากล่าวสั้นๆนะครับ ว่าลาก่อนนะครับ ใช่ลาก่อน 1.14.60 คือ ถามว่าทำไมต้องบอกว่า มาทำคลิปบอกว่าลาก่อน 1.14.60 คือตอนนี้มันมี Minecraft เวอร์ชัน คือเมื่อคืนเนี้ยคือตอนนี้ผมอัดคลิปประมาณ 4 ทุ่ม 50ใช่ป่ะก็คือ วันที่ 24 ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็คือวันที่ 13เนี่ย เอ้ย 23 สิ มันได้มีการอัปเดต Minecraft เวอร์ชัน 1.16.0 นะฮะแบบตัวเต็มนะฮะ 1.16 มาแบบตัวเต็มแล้ว ซึ่งก็ยังไม่อัพนะ ใช่ผม แต่ว่าเดี๋ยว คืนนี้ก็น่าจะอัพแล้วล่ะนะครับ ซึ่ง ที่ผมต้องมาทำคลิปนี้คือเนื่องจากเพราะว่า คือถ้ามัน มี ถ้าแบบมันบั๊กอะไรยังไงใช่ป่ะทุกคน ผมได้แบบ แจก map ถ้ามันมีแบบลิงก์แจก map นะฮะแปลว่า ผมคือจะไม่เล่น map นี้อีกแล้วนะฮะนั่นเองนะครับแต่ถ้ามัน มี การแบบเขาเรียกว่าไงคือผมไม่ได้ใส่ลิงก์ของ map นี้ ให้คนโหลดเนี่ยแปลว่า คือถ้าผมไม่แจก map แบบแปลว่า map ยังเล่นอะไรปกติได้อยู่นะนั่นแหละ นะครับผมนั่นแหละนะครับ โอเคเนาะ เป็นการเข้าใจ ตรงกันนะ คือผมไม่นึกเลยว่ามันจะมาออกไวอะไรขนาดนี้ใช่ นะครับ นั่นแหละ เนาะ ก็ คือตอนนี้ผมได้ save map ไว้แล้วนะทุกคนใช่ ผมได้ save map ไว้ก่อนแล้วก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้นะครับฉะนั้นแล้ว ก็นั่นแหละ โอเค นะซึ่งเราก็จะมารีวิวกันก่อนนะของแมปนี้นะก็ จุดเกิดก็อยู่ตรงโน้นนะครับใช่ นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นฟาร์มต้นไม้ส่วนข้างบนก็เป็นฟาร์ม อันนั้นนะฮะโง่ๆแล้วก็อันนี้คือบ้านนะครับอันนี้คือโต๊ะ enchant ส่วน อันนั้นคือประตูนรกนะครับใช่นะครับ คือถ้าบั๊กมันไม่หนักอะไรมากผมก็จะ ยังเล่นแมปนี้ต่อนะครับใน 1.16 ใช่เนาะ นั่นแหละ ซึ่งก็เนี่ยอันนี้คือฟาร์มอันนี้คือแบบ เป็นไอ้นี่เต่านะฮะโง่นะครับ โอเคแล้วก็ถามว่าไอ้ Heart of the Sea หรือไอ้คอนดู ผมเอาไว้ไหนก็ อันหนึ่ง ขึ้นไปสิ ก็นะคืออยู่ มันอยู่ในบ้านใช่คือผมเก็บไว้ในกล่องกล่องหนึ่งใช่ นะครับ นั่นแหละ เนาะ ก็กล่องเนี่ยคือมันอยู่กล่องนั้นนั่นเองนะครับ นี่กล่องนี้ก็มันมีอยู่หนึ่งอันเนาะก็ใครจะ มาจิบอะไรก็ใช้ได้นะครับ ซึ่งก็นี่เพชรเราก็มี เพชรอยู่ประมาณเท่านี้นะครับแต่ว่าของในตัวของในตัว ของผมในตอนเนี้ยคือทุกคนจะไม่ได้มันนะเพราะว่าผมลืมเอาแบบ ของเก็บไว้ก่อนแล้วค่อย save map ใช่เพราะเวลาที่เราจะแจก map เราต้องเอาของ เข้าของเราทั้งหมดอะเข้า map ก่อนใช่นะครับแต่ผมลืมนะโอเคก็เอาเพชรสามารถเอาเพชรไป craft ชุดเกราะอะไรได้นะครับ ซึ่งชุดเกราะผมตอนนี้ก็ mending เต็มไปหมดแล้วนะครับนั่นแหละ โอ้โหเมื่อคืนนี้กว่าจะได้มาสาหัสมาก นะส่วนข้างบนก็ไม่มีอะไรมีแค่ เตียงเพราะว่าคือผมเอาเตียง มาย้ายมาข้างบนเพราะว่า คือ ไม่ใช่เพราะอะไรนะทุกคน แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าวะโอเคมันเช้าแล้ว คือที่ผมเอาเตียงมาข้างบนเนี่ยเพราะว่าคือข้างล่างเนี่ยถ้าเรากดนอนข้างล่างใช่ป่ะไอ้พวกซอมบี้เนี่ยมันก็จะคือมันก็จะเละไอ้พวกซอมบี้น้ำอ่ะมันก็จะเละ มันจะเกิด summon ใช่ป่ะใต้น้ำอ่ะ ผมก็เลยมันนอนไม่ได้ผมก็เลยมาย้ายมานอนข้างบนใช่ นะครับเพื่อมันให้นอนได้นะนั่นแหละ ส่วนถ้าเราเดินไปตรงนู้นน่ะตรงนู้น แป๊บนึงเอาไงดี เดินไปกันเนี่ยตรงเนี้ยก็จะมีปะการังซึ่งผมก็ เพิ่งมาเห็นตอน ตั้งนานแล้วเพิ่งมาเห็นเมื่อตอน EP 12 ใช่ EP 10 ประมาณ EP 10อะนะ ก็เดินคือผมไปสำรวจอีก map หนึ่งนะ ไม่ใช่ map นี้นะ นั่นแหละ เพิ่งมาเห็นว่ามีไอ้นี่ตรงนี้ด้วยเนี่ยถ้าเราเดินไปตรงนั้นก็จะเป็นเหมืองใช่ ซึ่งก็เป็นเหมืองที่ผมได้ทำการแบบ เขาเรียกว่าเป็นเหมืองเล็กๆนะฮะ ใช่ อ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะมีกับดักที่แบบว่าผม กะว่าถ้าเจอไอเนี่ยอะไรวะ ซอมบี้วิลเลเจอร์ หรือซอมบี้ NPC นะ ผมจะแบบจับมันได้ไงเพราะว่าผมเคยแบบเดินมาทีนึงแล้วแบบซอมบี้NPC เนี่ยมีประมาณ 3-4 ตัวผมเลย แล้วผมลืมจับโคตรน่าเสียดายมาก ถ้าเราจับได้นะ มันอะไรที่ work มาก ใช่ นะครับ เพราะว่าเรามี name tag ไง เพราะเวอร์ชัน 1.14.6 อ่ะ มันยังไอ้นี่ได้ มันแบบ ทำฟาร์มตกปลาได้ไง ใช่ ซึ่งก็เนี่ยข้างในก็เป็นเหมือง ส่วนนี้ก็จะเป็นประตูนรกนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย คือผมให้เห็นผมแบบ เริ่มใหม่ก็ไม่ต้องตกใจนะ แปลว่าแมปนี้บั๊กโอเค บาย